กัาปเจ้ามีความปลื้มใจอย่างยิ่งที่ได้มาท่ามกลางมหาสมาคมพรั่งพร้อมด้วยทุกท่านจากทุกสถาบันสำคัญของชาติขอขอบพระไทยพระบรมวงศานุวงศ์และขอบใจในายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกา ในคำอํำนวยพรและการเฉลิมฉลองอันง,งดงามยิ่งใหญ่ที่ทุกคนทุกฝ่ายตั้งใจจัดให้ข้าพเจ้าเป็นพิเศษในวาระนี้ท่านทั้งหลายผู้มีความรักในชาติบ้านเมืองจอมปรารถนาให้ชาติบ้านเมือง มีความผาสุกมั่นคงและประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีในการนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านผู้อยู่ในตำแหน่งสำคัญของชาติจะต้องบำเพ็ญกรณิณนก,กิจทุกอย่างโดยมีเป้าหมายสูงสุดเป็นอย่างเดียวกันคือให้ประเทศชาติ มีความรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างยั่งยืนอานจะทำให้ประชาชนทุกคนในชาติมีความสุขความเจริญและความมั่นคงในชีวิตอย่างแท้จริงหากทุกท่านทำความเข้าใจให้ถูกต้องตรงกันในข้อนี้ แล้วตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่ของตนให้บรรลุผลเป็นประโยชน์สูงสุดและประสานสอดคล้องซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีแล้วงานของชาติก็จะดำเนินไปสู่เป้าหมายได้อย่างถูกต้องเที่ยงตรงและสำเร็จผลสมบูรณ์ดังที่ทุกคนทุกฝ่ายตั้งใจปรารถนา ขออำนาจคุณพระศรีอรัตนตรยัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยทุกมู่เหล่าเคารพบูชาจงคุ้งครองรักษาทุกท่านให้ประสบความสุขสวัสดีพร้อมสร้างความเป็นสิริมงคลทุกประการ